สวัสดีครับพี่น้อง สวัสดีพี่น้องสู่ผู้สู่คนนะครับ สำหรับคลิปนี้นะครับ ช่องเพิ่มศักดิ์เองก็อยู่ที่ตลาดนัดบ้านหัน อำเภอเมือง จังหวัดมหาสารคามนะครับ พาพี่น้องมาสำรวจราคางัวกันนะครับ ตอนนี้ก็ตรงกับวันที่ 26 กรกฎาคม พ.ศ. 2566 นะครับ ฝากพี่น้องเข้ามาแล้วอย่าลืมฝากกดไลค์ กดแชร์ กดหัวใจให้ผมในกระดองนะครับ พี่ครับ รายละเอียดตัวนี้เป็นจั่งใดนะครับ
นี่แม่ม่านจ้ะ
แม่ม่านเนาะครับเนาะ
ม่านได้ 5 เดือน
ม่านได้ 5 เดือนแล้วเด้อพี่น้องนะครับผม อู้ เขาสูงคักเนาะตัวนี้เนาะ เขาสูงหลายปานใดล่ะพี่
155
155 บวก ราคาหลายปานใดครับ
59 จ้ะ
50,000 กับอีก 9,000 บาทนะครับพี่น้องครับ นี่ ท้องสมตัวใดไปครับ เจ้าโชคนะครับผม ฝากเบอร์โทรติดต่อนะครับ
093
093
412
412
3246
3246 นะครับ ขอบคุณหลาย ๆ ครับ